นี่เพื่อนๆโอ้ยน่าได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ ไหนๆก็ <laughs> มามามาแล้วขอนั่งก่อน นั่งพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะตอบคำถาม ตอบคำถามแบกหน่อไม้ฝรั่งไปด้วยนะ เออหน่อไม้ฝรั่งขุดยังไงทำไมไม่มีต้น ตัดแล้วมันขึ้นมาใหม่ไหมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ ยายก็ตอบให้ทุกทุกปีเนาะแต่แต่ว่ายายก็ตอบไปแล้วคำถามใครใครถามทำไมไม่มีทำไมไม่มีใบทำไมไม่มีต้นทำไมมีแต่หนอโอ้ยดูนี่ทำไมตัด เสียหายหมด <laughs> มันจะแตกยอดแล้วเป็นต้นแล้วเมื่อวานไม่ได้ตัดไงดานมันไม่เยอะหรอกแต่ก็ตัด จะหมดหน้าแล้วนี่ กลาง ปลายปลายเดือนหน้าเขาก็เลิกตัดแล้วหน่อไม้ฝรั่ง ไม่เหมือนเมืองไทยเราตัดได้ตลอดเนาะอยู่นี่มีแต่คนถามว่าทำไมมันไม่มีต้น ก็มันไม่เหมือนเมืองไทยเนาะยายทำคลิปตอบคำถามให้นะคะ เดี๋ยวก่อน ทุกปีเลย จะมีคลิปตอบคำถามหนึ่งคลิปทำไมไม่มีต้น ปลูกยังไง <laughs> เดี๋ยวยายจะมาตอบ ยายตอบไปแล้วแหละ แต่ว่า บางคนก็อยากรู้เดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ คราวหน้า คราวหน้า ตัดหน่อไม้ฝรั่งอุ้ยอันนี้ซ้ายบนขวานี่ นี่นี่ซ้ายขวานี่ นี่ อันนี้ วันเดียวเพื่อนๆเลย ยาวเท่าศอก ว้ายนี่ ว้าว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 อู้อู้สวยสวยสวยแดดร้อนไงเพื่อนๆแดดร้อนก็มาพูดพลาดพรืบเลยแล้วแดดก็ร้อน แล้วก็ไม่ได้ตัดวันหนึ่งถามว่าทำไมไม่ถอนเอา ถอนไม่ได้ มันลึก ตั้งห้าสิบเซนเนาะครึ่งเมตรเข้าไปแล้ว โอ้ย อันนี้ก็ รดน้ำอย่างนี้นะเพื่อนๆเอ้ย อย่าดูดิยายเพิ่งถอนวันนั้น เขียวกระจีอีกแล้ว อย่า อืม ไม่มีแต่หน่อไม้ฝรั่งจะให้เขานี่ <laughs> สั่งเพียบเลย คนสั่งเพียบ เจ้าที่จะเอาไปขายก็อาทิตย์นี้ ไม่ให้เขา เพราะว่าเอาไปให้ญาติ อุ้ยดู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  ดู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 ว้าย ว้าย ว้าย อึ๊บ ไอ้นี่ เฮ้ย นู่นเลยทางนู้นอีกโอ้ย โอ้ได้เยอะมากเลยเพื่อนๆคิดว่าได้อยู่นะหนึ่งกิโลนี่ เพราะว่ามันใหญ่มันยาวเนาะ อันนี้ก็อ่อนหมดนะเนี่ยถ้ายายกินเองปอกปอกเอาเนี่ยอ่อนหมด แต่ให้เขาต้องตัดออกแบบคนนั้นเนี่ย เนาะได้ตั้งเยอะ อุตส่าห์ห่อกระปุกกระปิมา ไปชิมกูดเบอรี่สักสองสามลูกค่อยเข้าบ้านดีกว่า อุตส่าห์หอบกระปุกกระปิมา นี่เพื่อนๆ โอ้ยน่า ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ โอ้ ว่าจะอ่ะ ไหนๆก็ <laughs> มามามาแล้วขอนั่งก่อน นั่งพักแป๊บนึง เดี๋ยวจะตอบคำถาม ตอบคำถามแบกหน่อไม้ฝรั่งไปด้วยนะ เออ หน่อไม้ฝรั่งขุดยังไงทำไมไม่มีต้นตัดแล้วมันขึ้นมาใหม่ไหมอะไรอย่างงู้นอย่างงี้เนาะ ยายก็ตอบให้ทุกทุกปีเนาะแต่แต่ว่ายายก็ตอบไปแล้วคำถามใครใครถามทำไมไม่มี ทำไมไม่มีใบทำไมไม่มีต้นทำไมมีแต่หนอเออ อยู่เมืองนอกมันหน้าหน้าอากาศมันไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยเรามันร้อนตลอดเขาก็มีมีให้ตัด เกือบทั้งปีเนาะเขาก็ปล่อยให้มีต้นอย่างนี้มันเหมือนไม้ไผ่เหมือนต้นไผ่น่ะจะมีหน่อขึ้นมาอันนี้ก็คือต้นมันไม่ใช่ต้นมันฝรั่งนะ เปรียบเทียบให้ฟัง ต้นมันแล้วมันก็จะมีหน่อเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามันจะไม่เยอะอย่างนี้ใช่ไหมมันมีทั้งต้นมีทั้งหน่อส่วนหน่อไม้ฝรั่งเมืองนอกอากาศมันหนาว อากาศมันหนาว เขาก็ มีมาให้เราได้ตัดแค่แค่ประมาณสองเดือนหรือสองเดือนครึ่งนะเพื่อนๆอืม สองเดือนหรือสองเดือนครึ่งหลังจากเราตัดตอนนี้ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไรเราตัดหมดนะขึ้นมาเท่าไรเราตัดหมด ทีนี้ก็สักประมาณกลางกลางเดือนอ่า กรกฎาเขาหยุดปลายปลายเดือนนะเขาหยุดตัดพอหยุดตัดปุ๊บเนี่ยมันก็พรวดพราดพรืบมาเป็นใบแล้วเนี่ย เนาะเป็นใบแล้วก็ปล่อยมันไปปล่อยมันไปไอ้หนอหนอมันก็เริ่มเริ่มหมดเริ่มหมดนะ แต่ว่าถ้าเราถ้ามันต้นเยอะแล้วถ้ามันมีเราก็หักมากินได้หนึ่งต้นสองต้นสามต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเอาไว้ให้มันมีแรงที่จะปีหน้าเนี่ยมันจะมาออกมาพรวดพราดอย่างงี้ไงปีหน้าเนาะ พอเดือนพฤศจิกาหน้าหนาวหน้าหนาวเขาจะตัดต้นเนี่ยตัดต้นทิ้งหน้าหนาวนะเขาจะตัดต้นทิ้งหมดเลย ตัดต้นทิ้งหมดเลยเนี่ย พอถึงหน้าร้อนหน้าเนี่ยใช่ไหม หน้าอะไรนะเดือนเมษาหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็เริ่มขึ้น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 มาอีกเนาะ แล้วคนถามว่าเนี่ยยายตาตัดแล้วมันขึ้นมาอีกไหม มันตัวนี้ที่เราตัดมันไม่ขึ้นนะแต่ขึ้นด้านข้างอีกนะคะแนนยอดมันด้านข้างมันขึ้นมาแต่ตัวนี้ตัดแล้วตัดเลยไม่ขึ้นมาอีกเนาะ ปลูกยังไง ปลูกด้วยรากรากก็คือเพาะมาจากเมล็ดนั่นแหละ เอาเมล็ดไปเพาะแต่เราถ้าเราปลูกเมล็ดนะมันช้าขนาดปลูกด้วยรากนะ จะได้กินจริงๆตัดจริงๆจังๆต้องรอสามปีนะคะถึงจะได้ตัดจริงๆจังๆ ก็ถ้าหน่อไม้ขาวเขาจะยกร่องพูนร่อง เขาจะพูนขึ้นแต่อันนี้หน่อไม้เขียวขุดลงดินนะคะ อ่าห้าสิบเซนขุดลงดิน แล้วก็ถามว่าทำไมไม่ถอนเอา เมืองไทยมันเขาถอนเอาหรือเปล่าอันนี้ถอนไม่ได้เขาก็มันลึกห้าสิบเซนนะยายยายเคยลอง เอฟ ซี บอกให้ถอนยายเคยลองถอนแล้วหงายท้องเพื่อนๆ อันอันไหนมันอยู่บนบนมันก็หลุดใช่ไหม อันไหนมันอยู่ล่างมันก็ขาดเนาะมันถอนไม่ได้ อะไรอีกคำถามอะไรอีกเกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่ง ยายลืมไม่ได้สคริปต์สคริปต์อะไรมาหรอก <laughs> ตัดตัดแล้วก็เมื่อกี้ว่าจะวันหลังบอกวันนี้อากาศมันยังไม่มืดเออก็เลยต่อไปมีอะไรอีกอะ ทำอะไรอีกเนาะหน่อไม้ฝรั่งส่วนมากก็จะบอกว่าทำไมไม่มีทำไมไม่มีต้นนะเออนั่นแหละอันนี้ยายตอบให้ปีละครั้งเนาะ แต่ก็ถามมายายก็ตอบไปแล้ว อืม ก็เหลืออีกประมาณสัก สามสามสามสี่อาทิตย์แล้วแหละยายก็เลิกตัดแล้วเนาะ ก็ปล่อยเห็นไหมไอ้ตัวเล็กๆเห็นไหมล่ะอันเล็กๆที่ยายไม่ตัดอ่ะยายเคยถ่ายให้ดูอันเล็กๆที่ไม่ตัดมันก็เป็นใบเป็นต้นแล้วตอนนี้เนาะ เล็กๆที่ยายไม่ตักก็เป็นใบเป็นต้น เออใส่ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยน่ะยายไม่ค่อยได้ใส่หรอกเพื่อนๆใส่เอ่อปุ๋ยหมัก ของยายนี่แหละทีเดียว แล้วก็ใส่ปุ๋ย อะไรอ่ะเม็ดเม็ดอ่ะ ทีนึงส่วนมากยายก็จะใส่ปุ๋ยหมักนั่นแหละเอามาใส่แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ดูแลอะไรหรอกยายนะอืม เอ่อ ผักสวนครัวยายนะจะบอกว่ายายนะเป็นคนที่ชอบอะไรง่ายๆปลูกง่ายๆถ้ายากยายจะไม่ปลูกเนาะ เหมือนมะเขือเนี่ยยายยังบอกว่าปีนี้ไม่ได้กินยายเลิกมะเขือเปราะ มันปลูกไม่ได้กินก็ไม่ปลูกปลูกอันไหนที่ว่าเราปลูกได้ง่ายๆเร็วๆเนาะอืม คนแต่ว่าเอ่อถามว่าซื้อมาจากไหนพันธุ์มัน ช่วงนี้หายากเหมือนกันเด้อพันธุ์เพราะว่าแต่บางคนก็บอกสั่งในเน็ตอะไรเงี้ยยายไม่รู้จักสั่งเน็ตหรอกเออแต่ก่อนมันมีร้านขายต้นกล้าผักอะนะก็เลยให้เขาสั่งให้เออถาม ลองถามร้านต้นขายต้นกล้าผักดูเด้อเขาอาจจะสั่งให้ก็ได้เนาะ เขาอาจจะรู้จักนะ ดู ปลูก เอ่อกว่าจะได้ตัดเต็มที่สามปีเนาะแล้วก็ได้กินไม่รู้จนถึงตอนไหนยายก็ไม่รู้นะเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะคะสิบกว่าปีบางคนถามยายตาปลูกหน่อไม้ฝรั่งตอนไหนบางคนถามว่ายายตาเอ่อ อะไรนะ ไม่เห็นยายปลูกเลยเห็นแต่ยายตัดหน่อไม้ฝรั่งบางคนก็บอกว่าปลูกให้ดูหน่อยยายไม่ปลูกให้ดูไม่ได้เพราะว่ายายเนี่ย <laughs> ปลูกทีเดียวเป็นสิบปีแล้วไงเออบางคนบอกว่ายายขยายอีกเออขายได้ ยายขยายอีกขายได้ มันไม่คุ้มหรอกยายขายเนี่ยขายคือแบบกันเองกันเองนะเพื่อนๆแล้วมันก็เปลืองเนื้อที่รดน้ำดูแลเอาแค่นี้แหละ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่แน่นอนเนาะเห็นไหมคนที่สั่งกินก็ เฉพาะเสาร์อาทิตย์เขาสั่ง แล้วคนที่เขาเอาไปขายก็ เห็นไหมเขาบอกตอนแรกเขาบอกว่าไม่เอาเขาเขาท้อง ผลสุดท้ายพ่อเขาไปขายแทนก็เลยได้เอาของยายไป เนาะแค่นี้คือถ้าแค่นี้ถ้าไม่มีคนซื้อยายก็เก็บมาดองไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเยอะเกิดไม่มีคนซื้อจะทำยังไงอะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละเอาเอาเท่าที่เราทำได้นะเพื่อนๆ ผักอย่างอื่นผักอย่างอื่นยายไม่ได้ขายนะคะปลูกผักอย่างอื่นถามว่ายายตาปลูกผักขายเปล่าไม่ได้ขายนะคะเอาไว้กินเองหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเออตอนแรกก็กินเองแหละตอนหลังมีคนเขาขอซื้อขอซื้อไปขอซื้อมาก็เลยขอซื้อทุกปีเนาะอืม นี่แหละ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ สวยนะบรรยากาศสองทุ่มกว่าจะสามทุ่มแล้วมั้งนี่ สวยสวย อยากถอนอยากถอนทิ้งก็อยาก <laughs> อยากเอาไว้เม็ดก็อยากไม่มีที่ถอนร่องนี้แต่ร่องนี้ยังมีกระหล่ำดาวอันนี้มันไม่มีกระหล่ำดาวนี่ เออมีผักเคลอย่างเดียวกระหล่ำดาวอยู่ด้านนี้สามต้นนี่ อืม ยังไม่รู้จะทำยังไง ไปไปไปคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยตาด้วยนะคะ